คุณหมอคะอายุ 23 ปีฉีดโบท็อกซ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ วัยใสแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมฉีดโบท็อกซ์กรามกันค่ะ เพื่อทำให้หน้าดูละมุน แต่ในบางคนถ้าเริ่มมีริ้วรอยแล้ว เราสามารถฉีดบริเวณริ้วรอยบริเวณใบหน้าได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ แล้วโบท็อกซ์นี่ฉีดแล้วหน้าแข็งจริงไหมคะ
แข็งไม่แข็งก็ขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยค่ะ คือ 1. โดสที่ฉีดกับ 2. ลักษณะการฉีด ถ้าปริมาณมากหรือฉีดคลายกล้ามเนื้อก็จะทำให้รู้สึกแข็งได้ เราก็จะสามารถเปลี่ยนเทคนิคได้ค่ะ
โบท็อกซ์นี่อยู่ได้นานไหมคะคุณหมอ
หมอให้ประมาณ 3-6 เดือนค่ะ ขึ้นอยู่กับอายุของคนไข้นะคะ ถ้าเป็นเด็กน้อยวัยใสทั้งหลายก็จะอยู่ได้นานนิดนึงนะคะ อาจจะถึง 6 เดือนได้ แต่ถ้าคนที่มีอายุมากขึ้นนะคะ การทำลายโบท็อกซ์ก็จะเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นระยะเวลาก็จะสั้นลงค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับคนที่สงสัยว่าโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์ต่างกันยังไงอะคะ
จำง่ายๆนะคะ โบท็อกซ์หยุดอะไร หยุดการทำงานของกล้ามเนื้อค่ะ ส่วนฟิลเลอร์เติมอะไรคะ เติมเต็มร่องต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ อย่าฉีดเพราะราคาถูกอย่างเดียวนะคะ ให้เลือกคุณหมอที่ไว้ใจได้ด้วยค่ะ หากน้องๆสนใจนะคะในการฉีดโบท็อกซ์ยังไงมาปรึกษาหมอตาลที่ Narada Clinic ได้นะคะ